EP 1743 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 655/2521 นางแจ่มจันทร์โจทก์ นางสุภาพรกับพวก จำเลย มูลกรณี สืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลย ใช้เงินแก่โจทก์และศาลอุทธรณ์พิพากษายืน จำเลยทั้งสองฎีกา แต่มิได้ ขอทุเลาการบังคับ คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา โจทก์บังคับคดียึดทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่งออกขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้แก่โจทก์ตามคำพิพากษา จำเลยทั้งสอง ยื่นคำร้องขอให้ศาลชั้นต้น งดการจ่ายเงินแก่โจทก์ เพื่อรอฟังผลคดีถึงที่สุดโดยอ้างว่า ถ้าให้โจทก์ได้รับเงินไป เมื่อในที่สุดศาลฎีกาพิพากษากลับให้จำเลยชนะคดี จะทำให้จำเลยเสียหาย ศาลชั้นต้นนัดพร้อมแล้วมีคำสั่งให้งดการจ่ายเงินแก่โจทก์ไว้ก่อน จนกว่าศาลฎีกา จะมีคำพิพากษา เว้นแต่โจทก์ จะหา หลักทรัพย์ หรือบุคคลมาค้ำประกันต่อศาลจึงจะพิจารณาจ่ายต่อไป โจทก์นำบุคคลพร้อมด้วยหลักทรัพย์มาเป็นหลักประกันการรับเงินต่อศาล ศาลชั้นต้นเห็นว่า หลักทรัพย์ที่โจทก์ แสดงมีราคาสูงกว่าจำนวนเงินที่โจทก์ขอรับ จึง อนุญาตให้โจทก์รับเงิน ที่ได้จากการขายทอดตลาดไปได้โดยให้โจทก์จัดการ ให้ ผู้เป็นเจ้าของหลักทรัพย์ทำสัญญาประกันความเสียหายไว้ต่อศาล จำเลยทั้งสองอุทธรณ์คำสั่ง ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน จำเลยทั้งสองฎีกา ศาลฎีกาเห็นว่า คดีนี้จำเลยทั้งสองแพ้คดีทั้งในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ในชั้นฎีกาจำเลยมิได้ ยื่นคำร้องขอทุเลาการบังคับ กรณีจึงต้องด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 231 วรรคหนึ่งประกอบด้วยมาตรา 247 คือ การยื่นฎีกา ไม่เป็นการทุเลาการบังคับตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ โจทก์ย่อม ที่จะขอให้ศาลชั้นต้นออกหมายบังคับคดี เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตาม คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 278 ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจ ในฐานเป็นผู้แทนเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ในอันที่จะ ได้รับชำระหนี้หรือทรัพย์สิน ที่ลูกหนี้นำมาวางและออกใบรับให้ กับมีอำนาจที่จะยึด หรืออายัด และ ยึดถือทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาไว้ และมีอำนาจที่จะเอาทรัพย์สินเช่นว่านี้ออกขายทอดตลาด ทั้งมีอำนาจที่จะจำหน่ายทรัพย์สิน หรือเงินรายได้จากการนั้น และดำเนินวิธีการบังคับทั่วๆไปตามที่ศาลได้กำหนดไว้ ในหมายบังคับคดี คดีนี้ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่งออกขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้แก่โจทก์ตามคำพิพากษา การที่ เจ้าพนักงานบังคับคดีจะจ่ายเงิน ที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่งให้โจทก์ไป จึงเป็นส่วนหนึ่งของการบังคับคดี เมื่อจำเลยที่หนึ่ง ไม่ขอทุเลาการบังคับ เจ้าพนักงานบังคับคดี ก็ต้องจ่ายเงินให้โจทก์ไป แต่การบังคับคดีเป็นอำนาจและหน้าที่ของศาลชั้นต้น ถึงแม้นจำเลยที่หนึ่ง จะไม่ขอทุเลาการบังคับ ศาลชั้นต้นก็มีอำนาจดำเนินการบังคับคดีไปตามปกติ เช่น จะสั่งงดการบังคับคดีไว้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 292 อนุ 2 ก็ทำได้ ซึ่งเป็นดุลพินิจของศาลชั้นต้น คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้โจทก์รับเงิน ที่ขายทอดตลาดส่วนหนึ่ง ไปจากศาลได้ โดยให้โจทก์ทำสัญญาประกัน และ วาง หลักทรัพย์เกินกว่าจำนวนเงินที่โจทก์ จะขอรับไปจากศาล จึง เป็นการใช้ดุลพินิจ ที่เป็นผลดีแก่จำเลยที่หนึ่งแล้ว พิพากษายืน